พาคุณผู้ชมไปติดตามอาจารย์ยอดเน็ตไอดอลดังนะคะ โร่มอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจ หลังตกเป็นผู้ต้องหาปล้น ตัดพ้อว่าแค่อยากทำงานสุจริตค่ะ จากกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียเข้าแจ้งความกับตำรวจสืบสวนภาค 8 นะคะว่าถูกเพื่อนร่วมชาติ ร่วมกันปล้นทรัพย์ถึง 2 ครั้งรวมมูลค่ากว่า 21 ล้านบาท ทั้งเงินสดและเงินคริปโต อีกทั้งยังถูกติดตามและข่มขู่ค่ะ โดยผู้ก่อเหตุเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียในออสเตรเลียทำให้ผู้เสียหายรู้สึกไม่ปลอดภัย ผู้เสียหายระบุนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่สภ.ฉลองจังหวัดภูเก็ต มีชายชาวออสเตรเลียนำโดยนายบิลลี่และพวกรวม 4 คน บุกเข้าบ้านพักพร้อมใช้อาวุธปืนข่มขู่ให้โอนเงิน 2 ล้านบาท และยึดเงินสดไปอีกกว่า 10.5 ล้านบาทค่ะ พร้อมกับข่มขู่ไม่ให้แจ้งความต่อมาในช่วงปลายเดือนมกราคม 2568 นะคะ ขณะที่ผู้เสียหายพักอยู่ที่เกาะสมุย นายบิลลี่ก็ได้ส่งกลุ่มคนไทยค่ะ มาติดตามและบังคับให้โอนเหรียญบิตคอยน์อีก 2.8 เหรียญรวมมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้นประมาณ 21 ล้านบาท ต่อมาเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2568 นะคะ ทางตำรวจสืบสวนภาค 8 สามารถจับกุมนายบิลลี่สัญชาติออสเตรเลีย ตามหมายจับของศาลจังหวัดภูเก็ต และศาลจังหวัดสมุย พร้อมดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ค่ะ และล่าสุดค่ะวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานายมงคลโสรดาหรืออาจารย์ยอด อายุ 41 ปีค่ะ เป็นเน็ตไอดอลชื่อดังที่มีผู้ติดตามจำนวนมากบนโลกโซเชียลนะคะ ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดชลบุรี และสภ.เมืองพัทยา หลังทราบว่าตนเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุย ในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ นายมงคลยอมรับนะคะว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่เกาะสมุยจริง เนื่องจากถูกว่าจ้างให้เป็นบอดี้การ์ดดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงใดๆ พร้อมกับแสดงหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอขณะอยู่หน้าบ้านและภายในบ้านที่เกิดเหตุ และยืนยันนะคะว่าไม่ทราบรายละเอียดของการพูดคุยภายในกลุ่มชาวต่างชาติแต่อย่างใดทั้งนี้นายมงคลได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจในการเข้ามอบตัวครั้งนี้ พร้อมกับขอความเป็นธรรมจากตำรวจค่ะ โดยระบุว่าตนเพียงทำงานสุจริตในฐานะผู้รับจ้างดูแลความปลอดภัยเท่านั้น ส่วนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีก 2 คน ซึ่งเป็นน้องชายและนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ ก็จะเข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนต่อไปค่ะ